แกจะทำอะไรอ่ะ
ขนมปังพวกนี้คุณทิ้งไปแล้วไม่ใช่หรอคะ
ถ้าแกอยากจะกินก็จ่ายฉันมาก่อน ห้าร้อย
ห้าร้อย
อ่ะ นี่ค่ะ ค่าขนมปัง
น้องดาววีคิดสมาย
ขนมปังใส่ไส้ไหมครับ
อุ๊ย จะไปสมัครงานแบบนี้ต้องทำความดีซะหน่อยละ นี่พ่อค้าขนมปังชิ้นละเท่าไหร่อ่ะ
ชิ้นละสิบบาทครับ
ฉันเอาสองชิ้น อันนี้ไม่ต้องทอน
ขอบคุณมากนะครับ นี่ครับ ขอให้เจริญเจริญนะครับ
ไหนๆก็ทำความดีทั้งที ถ่ายอวดลงโซเชียลหน่อยดีกว่า วันนี้ฟ้าช่วย อุดหนุนคนหาบเล่ค่ะ ขนมปังอร่อยมาก
พ่อค้าคะ ฉันเอาขนมปังสองชิ้นค่ะ
ได้เลยครับ นี่ครับ
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทครับ
อืม
ขนมปังกระจอกกระจอกแบบนี้ ฉันไม่กินให้กระดากลิ้นหรอก แกจะทำอะไรอ่ะ
เออ คือผมจะเอาขนมปังในถุงนี้ไปกินนะครับ
จะเอาไปกินเหรอ ได้สิ แต่แกต้องจ่ายเงินฉันมาก่อนนะ เพราะขนมปังพวกนี้ ฉันเป็นคนซื้อ
ขนมปังพวกนี้เป็นของคุณเหรอครับ ผมนึกว่าเป็นของเหลือทิ้งจากคนอื่นซะอีก
ขอโทษนะคะ ขนมปังพวกนี้คุณทิ้งไปแล้วไม่ใช่หรอคะ จะไปเก็บเงินเขาได้ยังไง
ทิ้งอะไร ฉันแค่วางไว้ตรงนี้เฉยๆ ถ้าแกอยากจะกินก็จ่ายฉันมาก่อน ห้าร้อย
ห้าร้อย เงินขนาดนั้น ผมไม่มีหรอกครับ
งั้นถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องกิน
นี่คุณทำแบบนี้มันจะเกินไปหรือเปล่าคะ
แล้วไงใครแคร์ขนมปังพวกนี้เป็นของฉันไม่ใช่ของเธอ เพราะงั้นอย่ามายุ่งจ้ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้คุณเอง อ่ะ นี่ค่ะ ค่าขนมปัง ถือว่าฉันซื้อให้คุณคนนี้แล้วนะคะ
โอเค ก็ดี ถือว่าแฟร์ นี่
นี่ของฉันค่ะ คุณเอาไปกินด้วยนะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ๊ย ได้ของกินแล้วก็รีบออกไปได้ละ สกปรก เดี๋ยวเชื้อโรคมาติดตัวฉันหมด
เออ งั้นผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
เดี๋ยวอีกสักพักผลก็จะออกละ ฉันทำบุญไปแล้วเมื่อเช้า ยังไงโชคก็ต้องเข้าข้างฉันแน่นอน
การทำบุญเพื่อเอาหน้า ฉันว่า ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเขาอยากจะช่วยหรอกค่ะ
หืม ปากดีนักนะ ถ้าผลออกมาแล้วฉันผ่านแล้วก็ ฉันจะขำให้ดู เป็นยังไงบ้างคะคุณจุ๋มผลสัมภาษณ์ออกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ฉันได้เลือกคนที่เหมาะสมจะมาเป็นพนักงานของบริษัทฉันแล้ว
ใครเหรอคะคุณจุ๋ม
เป็นคนที่ทั้งสวย ทั้งเก่ง แถมยังจิตใจดีอีกต่างหาก
อุ๊ยครบเครื่องแบบนี้ก็ต้องเป็นฉันอยู่แล้วล่ะ
ซึ่งคนที่ฉันเลือกให้มาเป็นพนักงาน นั่นก็คือ คุณลูกหมูค่ะ
อะไรกันคะคุณจุ๋มทำไมผลถึงออกมาเป็นแบบนี้คุณสมบัติที่คุณจุ๋มพูดมาทั้งหมดมันก็คือฟ้าชัดๆทั้งสวยทั้งเก่งแถมยังจิตใจดีอีกด้วย
แล้วคนจิตใจดีที่ไหนเขาเอาเปรียบขอทานกันล่ะ
เออคุณจุ๋มพูดเรื่องอะไรคะขอทงขอทานอะไรฟ้าไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย คุณจุ๋มพูดมาโดยไม่มีหลักฐานแบบนี้เท่ากับใส่ร้ายฟ้านะคะ
แล้วใครว่าฉันไม่มีหลักฐานล่ะ ฉันรู้เห็นทุกอย่าง เพราะฉันก็นั่งอยู่ที่ร้านนั้นด้วย
ฉันเอาสองชิ้น อันนี้ไม่ต้องทอน
ขอบคุณมากนะครับ นี่ครับ ขอให้เจริญเจริญนะครับ
ขนมปังกระจอกกระจอกแบบนี้ฉันไม่กินให้กระดากลิ้นหรอก ถ้าแกอยากจะกินก็จ่ายฉันมาก่อน ห้าร้อย
ห้าร้อยเงินขนาดนั้นผมไม่มีหรอกครับ
งั้นถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องกิน
หืม นี่คิดจะเอาเปรียบขอทานขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เออ งั้นผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
อุ๊ย ได้เวลาสัมภาษณ์งานละ ไปดีกว่า
คนเรานี่นะ ดูเพียงผิวเผินไม่ได้ ต้องดูให้ลึกถึงในจิตใจ จึงจะรู้ว่าดีจริงหรือหลอกตา นี่เธอ
ครับ มีอะไรเหรอครับ
ฉันมีอะไรให้เธอช่วยหน่อย
ช่วยเหรอครับเออผม ไม่มีอะไรที่จะช่วยคุณได้เลยนะครับ
ช่วยได้สิ
คุณคนนี้ เขาไม่มีเมตตา แม้กระทั่งกับคนยากไร้ แถมยังคิดจะเอาเปรียบทุกทาง ผมว่า เขาไม่เหมาะสมจริงๆแหละครับคุณจุ๋ม ส่วนคุณอีกคน ก็ต่างกับคนนี้ลิบลับ ทั้งใจดี มีเมตตา แล้วก็เห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เขาช่วยเหลือผม ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไร
ทีนี้ยังจะหาว่าฉันใส่ร้ายอยู่ไหมคุณฟ้า
ฟ้าขอโทษนะคะคุณจุ๋ม ฟ้าแค่โลภตอนนั้นมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบให้โอกาสฟ้าเถอะนะคะคุณจุ๋ม
ฉันคิดว่าฉันตัดสินใจดีแล้ว เชิญคุณไปสมัครงานที่อื่นเถอะค่ะ
โธ่ สุดท้ายฉันก็ต้องไปเดินหางานใหม่อีกเหรอเนี่ย ยายฟ้าเอ้ยยายฟ้าไม่น่าเลย
อุปกรณ์ที่พวกคุณเลือกไปจะใช้รับเงินในการแข่งขันในวันนี้ค่ะ ผู้เข้าแข่งขันทุกคนต้องใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีในการรับเงินพวกนี้และใครรับเงินได้มากที่สุด และคนคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะเลิศของวันนี้ค่ะ
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ในกองเงินยังมีกุญแจไขกล่องปริศนาลึกลับนี้ด้วย และใครที่ได้รับกุญแจ ก็จะเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดในวันนี้ไปโดยปริยาย
ได้ของกะโหลกกะลาแบบนั้นจะเอาไปใช้ทำอะไรได้ <laughs> เชือกเส้นเล็กแค่นี้จะเอาไปทำอะไรได้นอกจากเอาไปตากผ้า กลับบ้านไปเถอะแข่งไปก็แพ้เปล่าๆ
ใช่ ของกะโหลกกะลาสู้ฉันไม่ได้หรอก ของจริง
เอาละค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เรามาเริ่มการแข่งขันกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ พร้อมนะคะคุณฝน
พร้อมค่ะ จัดมาเลย
ค่ะ
อุ๊ย หากุญแจเหรอ ไม่มีเลยสิท่า
ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันก็ได้เงิน แกนั่นแหละ ระวังไว้เถอะ ถ้าได้น้อยกว่าฉัน ขายขี้หน้า จนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเลยนะ
รอดูเถอะ ยังไงฉันก็ชนะ
เอาละค่ะ คุณวาพร้อมไหมคะ
ค่ะ
เอานะคะคุณวา สาม สอง หนึ่ง
<laughs> นี่ได้แค่นั้นด้วยนะ
โอ๊ยค่ารถกลับบ้านยังไม่พอเลยมั้งน่ะ
มีกุญแจไหมครับคุณวา
อ๋อ
ไม่น่ามีหรอกค่ะคุณชัชวาล
นี่ ออกไป ตามผมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คุณยก
ค่ะ พร้อมนะคะ สาม สอง หนึ่ง
เอ้ย
ว้ายได้แค่นั้นน่ะได้น้อยกว่าฉันอีกหน้าแตกหมอไม่รับเย็บเลยจ้า
คุณปีเตอร์ครับมีกุญแจไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ นี่ครับนี่ใช่หรือเปล่าครับคุณชัชวาล นี่แบบนี้เขาเรียกว่าหัวเราะที่หลังดังกว่า
คุณชัชวาลคะ แบบนี้เราก็ได้ผู้ชนะเลิศของวันนี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เราได้ผู้ชนะเลิศของวันนี้แล้ว และผู้ที่ชนะการแข่งขันในวันนี้ นั่นก็คือ คือ คุณวาครับ
ฉันเหรอคะ
ใช่ครับ คุณเป็นผู้ชนะในวันนี้ และได้เป็นแขก วี ไอ พี ของผม
ได้ไงคะยายนี่มารับเงินได้น้อยกว่าพวกเราอีกนะคะคุณชัชวาล
จริงครับและผมก็เป็นคนที่ได้กุญแจกล่องลึกลับด้วย
คุณชัชวาลตัดสินผิดหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดหรอกครับ คุณวานี่แหละคือผู้ชนะ ถึงแม้ว่าคุณวา จะไม่ได้กุญแจหรือว่าเงิน แต่เขา ก็ไม่ได้โกงเหมือนพวกคุณ
คุณวาทำอะไรเหรอคะ
อ๋อ ฉันจะถักเชือกนี้ให้เป็นตาข่ายนะคะ แต่ยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่าง ฉันกำลังพยายามอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะ ดีแล้วค่ะ สู้ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณฝนล่ะคะทำอะไร
ฉันกำลังเตรียมโชว์ความสามารถพิเศษที่ไม่มีใครทำตามได้อยู่ค่ะ
อะไรเหรอคะ
เดี๋ยวรอดูค่ะ
เอางั้นก็ได้ค่ะ
โกงกันประเจิดประเจ้อแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
คุณชัชวาลมาแล้วเหรอคะ คุณชัชวาลมาแล้ว เราจะเริ่มการแข่งขันกันแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ ว่าไงครับคุณหยก มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
เอ่อ หยกไม่ได้อยากทำเลยนะคะ ปีเตอร์ค่ะ มันใช้ความเป็นเพื่อนบังคับหยก หยกก็เลยจำใจต้องทำเพราะเห็นว่าเป็นเพื่อน หยกขอโทษค่ะหยกขอโอกาสอีกครั้งนะคะ คุณชัชวาล
พูดไม่อายปากเลยนะ เธอนั่นแหละที่เป็นคนชวนฉันมาแข่ง แล้วก็วางแผนโกงทั้งหมด คุณชัชวาลครับ ที่ผมเป็นแบบนี้ก็เพราะเยนนี่นี่แหละครับ ผมจะเลิกคบกับมันแล้วเอ่อคุณชัชวาลให้โอกาสผมเถอะนะครับ
ฝนก็ขอโทษนะคะ ที่โกงการแข่งขัน ให้โอกาสฝนด้วยนะคะ
ผมเบื่อจะฟังคำแก้ตัวของพวกคุณแล้ว ผมขอตัดสิทธิ์พวกคุณออกจากการแข่งขัน เพื่อให้ยุติธรรมกับคุณวา ที่ทำตามกติกาทุกอย่าง
แต่ฉันไม่ใช่ผู้เข้าแข่งขัน แสดงว่าคุณชัชวาลให้โอกาสฉันใช่ไหมคะ
ผมยังพูดไม่จบ คุณหยก ผมขอไล่คุณออก
ไล่ออกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะคุณเป็นถึงกรรมการ แต่กลับไม่มีความเป็นกลาง ถึงจะเป็นคนที่รู้จักหรือไม่รู้จัก ก็ควรปฏิบัติกับทุกคนให้เท่าเทียมกัน ผมพูดขนาดนี้ หวังว่าพวกคุณทุกคนจะคิดได้นะครับ
ไม่โกงตั้งแต่แรกก็คงไม่จบแบบนี้แล้ว
หมดกันเส้นทางการเติบโตในอนาคตของฉัน
ฉันต้องมาหางานทำใหม่ตอนนี้เนี่ยนะ แล้วใครมันจะรับฉันเนี่ย
คุณวาครับ คุณเก่งมากเลยนะครับ แถมยังซื่อสัตย์แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์อีก ถึงผลจะออกมาไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ได้ใจผมไปเต็มๆเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณชัชวาล นี่แหละนะ คนที่มีความเก่งและพรสวรรค์ยังสู้คนที่มีความพยายามไม่ได้ ต้นทุนในตอนแรกอาจจะน้อยกว่าคนอื่น แต่ถ้าไม่ลดละความพยายาม ยังไงก็ถึงเส้นชัยแล้วคว้าเอาชัยชนะมาได้